โอเคก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับก็อยู่รายการของไซโคลนกันนะครับผมไม่ใช่รายการดีก็คือช่องอะไรไซโคลนนั่นแหละนะครับก็วันนี้ผมก็จะมาแข่งสร้างพี่ไปปะทะพี่เก๋ไก่สไลเดอร์ชาแนลนั่นเองนะครับผม นั่นเองนะก็บอกเลยว่าผมมาแฮชแท็กพ่อบ้านใจกล้าแน่นอนนะครับผมนะก็วันนี้เราจะมา
ไม่แม่บ้าน
นะ
เราเป็นแม่บ้าน
เหรอแม่บ้านใจกล้าวะเนี่ยครับ
<laughs>
ก็วันนี้ผมก็จะมาทำ skin ของพี่ไปกับพี่วีเอ้ยพี่ไปกับพี่วีอะไรล่ะพี่วีใครวะ
พี่วี what the fuck พี่วี
ใช่ไหม อ๋อคนดังใช่ไหมถ้าผมถ้าพี่ไปกับพี่ kaykai นะครับ ก็ใครที่เชียร์พี่ไปหรือพี่
เออ
kaykai ก็สามารถแฮชแท็กพี่ไปกับพี่ kaykai ด้วยนะผมนะฮะก็คือ
อ่าฮะ
ปาจะสร้างพี่ kaykai นะครับผมจะสร้างพี่ไปนั่นเองนะฮะ เพราะยัง
อย่าพร้อมแล้วสร้างแล้วเนี่ย
นะครับผมก็บอกเลยว่าอันนี้คือออกแบบล้วนๆเลยนะครับเนื่องจากพี่ไป กับพี่ kaykai นะครับไม่มี เขาเรียกไงนะไม่มี
ไม่มี
skin Minecraft ของตัวเองนะครับเลยผมต้องมานั่งออกแบบเองนั่นเองนะฮะก็เลยแน่นอนนะครับเราจะใช้ผลการฝึกประมาณ80
สกิน แป๊บนึง
ปีนะฮะในการสร้างนั่นเองนะครับผม1 2 3 4 5 6 7 8
เฮ้ย 80 ปี กะหน้าไม่ถูกอะทำไง
ไม่รู้สิเนะก็คือเสื้อพี่ไปอ่ะในมัดคอตนั่นอ่ะมัดคอตที่เป็นรูปโลโก้พ่อบ้านใจกล้านะครับเขาจะเป็น เป็นตัวขานะผมแล้วก็ยืนกอดอกนี่นะฮะโอเคใครที่ไม่รู้ก็สามารถไปดูได้นะครับ1 2 3 4บอกเลยครับผมนี่คนชอบเลยครับ ชอบมากครับพ่อบ้านใจกล้าเนี่ยผมก็ชอบเลยครับน้องๆนะฮะ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12โอเคความสูงก็ประมาณ12บล็อกปกติเนาะเหมือนคนทั่วไปนะฮะอะไรเหรอ
เอ้ยเราต้อง เว้ยโอเคถูกละ พี่แซม อะไรกดอะไรนะที่มันโชว์โค้ดอะไรนะ
อ๋อ
เลขอะเลขบล็อกอะ
F3H เอ้ย F3 F3H ถูกละ F3H S S เนี่ย S เนี่ย
โอเค
มา ก็1 2 3 4กระปุ่มชุบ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 บอกเลยว่ามันง่ายนะครับเพราะพี่ไปเขาเสื้อขาวล้วนนะแต่ว่า
ซี
ผมจะเติมตรงขอบเสื้อนะให้กลายเป็น เดี๋ยวมันเป็นแขนสั้นนี่หว่าใช่ไหมไม่ใช่แขนยาวนะครับผมเพราะว่าฉะนั้น เราทำให้มันดูเป็นแขนสั้นนะด้วยการ
เซตก่อน
ทำเป็นแขนนั่นเองนะครับผมนี่ครับ
โอเค
นี่ แขนสั้นนะฮะพี่ไปเอ้ยพี่ไปตัวอะไรพี่ไป ไปเนี่ยผมพี่ไปกิน ผมนี่โคตรชอบเลยว่ะพี่นี่ขี้โม้เก่งมากนะเฮ้ยผมนี่แฮชแท็ก
โม้เก่ง
ผมรอพ่อบ้านใจกล้ามาหลายปีนะพี่เมื่อไหร่จะมาเนี่ยนะรออยู่ครับ พ่อบ้านใจกล้า 1 2 3 4 5 6 7 8 8ปั๊บปั๊บปั๊บ
เรา โอ้โหทำไมรู้สึกไม่เท่ากันแฮะ
1 2 3 4 5 6 7 8ถูกละ นี่เรื่องอย่างนี้โอเค นี่เราก็สร้างตามจินตนาการของเรานั่นเองนะฮะ โอเคแล้วก็ตรงนี้ผมทำเป็นขอบแล้วกัน
ก็จะ งงหน่อยนะแป๊บนึงนะ งง
ความจริงมันเป็นขอบน้ำตาลนะเหมือนทรงผมเลยนะแต่ไม่เป็นไรเอาขอบนี้กันทรงผมเขาสีแล้วผมไม่รู้อ่ะผมมองไม่ออกอ่ะ ผมเอาเป็น
สีดำไง
ไม่ใช่ผมมัดขอดอะ ไม่ใช่เสื้ออย่างกับเบนเทนเลย
อ๋อว่าก่อนเหรอ
ใช่ไหมมันถอดเขาเป็นสีอะไรไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันถ้ามัน1 2 3 4เอาเป็นสีมันออกน้ำตาลแดงๆอ่ะ เอาเป็นน้ำตาลแล้วกันผมไม่รู้ว่าสีอะไรดีเอ้ย หรือสีดำแล้วกันนะแบบว่าเป็นชีวิตจริงเขาเลยแล้วกันนะครับ
หนึ่งสองสาม
ที่จริงเขาเป็นหมูสีดำไงเอาไปสีดำเลยอ่ะเนาะ ชึบชึบ ชึบทรงผมไม่ไปนี่ผมบอกเลยว่าทำยากนะเพราะมันเป็นอารมณ์เหมือนอารมณ์แบบฟูๆหัวโตๆหัวใหญ่ๆนะ
โอ้แบบ
อารมณ์หัวแบบเกาหลีอะนะครับทรงเกาหลีแล้วมาทำยากนะฮะเลยผมต้องแบบว่าใช้
หัวฟู อือฮึ
ทรงผมไมค์คราฟไปก่อนเหลี่ยมเลยหยอกหยอกหยอก
เอ้า เหลี่ยมมาก
ทรงผมสไตล์ผมเองแล้วกันผมออกแบบเองกัน
หัวเห็ดไง
แบบเปิดข้างประมาณนั้นอ่ะประมาณนั้นแบบเปิดข้างนะฮะ
หัวเห็ด
อารมณ์เหมือนทรงผมพี่นั่นแหละพี่อะไรพี่ไว้เลยนะครับทรงผม
พี่ไว้
ทรงผมคล้ายกันเลยพี่ไว้เด็กหลอดนะฮะที่เพิ่งลงไปนั่นเองนะครับอย่าลืมดูด้วยนะ ก็น้องๆคนไหนชอบอย่าลืมกดไลค์กันด้วยนะครับผมฝากกดไลค์กันเยอะๆเลยนี่ครับเขาชอบเลยครับการกดไลค์นะชอบเยอะๆเลยนะครับ ชึบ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  สวยปะ
งง งง งง
เสื้อเขาขาวล้วนนะไม่รู้ผมไม่ค่อยมีอะไรออกแบบอะครับเพราะเสื้อเขาขาวล้วนไงมาเราทำคอกันดีกว่า แล้วก็มีขอบเป็นขอบนี่ชึบชึบ
เออเขาไปคอแล้วทุกคน
เสื้อเขาทำง่ายไงปะเถอะ
นะ
ทำง่ายมากๆ
หนึ่งสองสาม อันนี้เป็นสามบล็อก yes
ชึบ ก็วางตรงนี้นะครับแล้วก็วางตรงนี้ปุ๊บแล้วก็วางนี้ปั๊บโอเคแต่ถ้าพี่ไปมาคอมเมนต์คลิปนี้โอ้โหก็ดีใจเลยครับ
อุ๊ยขอบคุณมาก
เขาคงเห็นนะเนาะ
ไง
เขาคงเห็นคลิปเนี้ยอย่าลืมแชร์ให้เขาดูด้วยนะ ผมนี่ตั้งใจเพื่อเขาเพื่อพี่เขาเลยนะเนาะ
ใช่ที่ แบบ นั่นแหละถ้าที่ดีดีแบบที่ก็ต้องแชร์
เจ๋ง คือผมติดโม้ไปจากพี่ด้วยนะพี่ไปหยอกหยอกนะครับ วันนี้ดูคลิปพี่ในทุกคลิปเลยนะเพราะไม่ขึ้นทุกคลิปเลยพอผมเบื่อ YouTube 1 2 3 4 5 6 7 8สวยปะ แล้วตาสีอะไรวะผมไม่รู้อ่ะดำแล้วกันนะ ตาแบบสไตล์คนไทยเลยกัน
เขาไปตาแล้วทุกคน ทุกคนเขาไปตากันแล้ว
ต่อไปก็ไปยาย
ใช่
อ้าวเกี่ยวอะไรวะเนี่ย
เออ
เฮ้ยน่ารักอ่ะคือแม่งทำไปทำมาแม่งน่ารักเฉยเลย ครับสวยสวยสวย
กะไม่ถูกอ่ะแล้วหนึ่ง
ทำหัวยังไงให้มันหัวฟูดีวะผมคิดไม่ออกว่ะ เดี๋ยวนะผมต้องออกแบบนะครับผม
อืมบล็อกอะไร
ชึบชึบ
159
ชึบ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 
รางวัลเอ้ยหวยที่ออกนะคะ 159
เฮ้ยเล่นหวยเหรอทำไมคนแบบนี้นะ นี่ เดี๋ยวรู้สึกมันไอ้นี่มันส่งมาชึบ ชึบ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  นี่มาทำยังไงให้มันหัวฟูเดี๋ยวผมคิดไม่ออกว่ะทุกคน ยากนะทำก็ยากแต่ผมเคยเห็นคลิปหนึ่งนะพี่ไปเขาเล่น Minecraft แล้วเขาเก่งมากเลยนะเคยเห็นป่ะที่เขาสร้างรูปพี่ kaykai อ่ะโอ้โห 3-4 วัน
นาน
ฮะ
เห็นแล้วดูไปดูแล้วไปดูละ
เขาสร้างเก่งมากๆเลยนะ ผมนี่โคตรชอบเลยครับชอบเขาสร้างเนี่ย เขาสร้างเก่งเก่งสร้างกับผมไหมพี่ไปนี่เป็นไงล่ะแข่งสร้างผมบ้านี่แข่งสร้าง Minecraft
ท้าเลยเหรอไปท้าเขาเลย
บ้าแพ้ดิครับ ใครจะมาเชียร์ผมวะ บ้าปะเนี่ย บ้าปะเนี่ยไม่เห็นขยับเลยตายแล้วปะเนี่ย
เฮ้ยเราทำผิด
นี่พี่ไปนะครับผมเดี๋ยวผมทำให้มันอารมณ์เหมือนทำให้ตัวผมเขาแบบเปิดค่านะครับ เชิบเชิบ นะผมต้องปิดเดี๋ยวนะตรงนี้มันโอเคได้นะครับ เชิบ เชิบแล้วก็ปิดโอเคเชิบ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 
ตรงเนี้ย
เอาเหมือนเปิดข้างนะผมเปิดข้างเลยเดี๋ยวนะ
ตึ๊บตึ๊บ
ต้องออกแบบให้มันดูเหมือนเปิดข้างแบบจริงจังเลยนะฮะเฮ้ยทำไมถึงสีเนื้อสีเนื้อ เชิบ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 
อันนี้โอ้โหสร้างเล็กไปเดี๋ยวทำใหม่
พี่ kaykai น่าจะสวยอยู่มั้งเนี่ยปลาสร้างนะฮะ
<laughs> อย่ามาคาดหวังอะไรเยอะนะ
เหรอ เข้าไม่ได้ใช่ไหม
ห้ามคาด
คาดมันถึงคาดหวัง
คาดผม
คาดผมเฮ้ยเฮ้ยคิดเหมือนกันเลย คิดเหมือนกันหรือเปล่า
อืม
ชึบชึบชึบ
ตึ๊บ จึ๊บ
โคตรฮาเลยมุกเนี่ย
ตึ๊บ
ฮามากมากมันใหม่ชึบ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 เฮ้ยเฮ้ยเช้าเช้าเช้าจะมืดแล้วจะมืดแล้วทุกคนครับ
ไฮแบบดีเลยเหรอ
เราสร้างก่อนมืดนะครับ เฮ้ยเซผิด
อ้าว
อันดูอันดอน อ๋อปรับจากเช้าเองเหรอ
yes
ก็จะปรับพอดีเลยเมื่อกี้มา
อ้าว
หัดปรับเช้ามั่งก็ดีนะขี้เกียจปรับนะฮะไม่ใช่เลย
<laughs>
แล้วก็สีดำนะครับผมแล้วก็สีเนื้อตรงนี้ดูฟังจากฝั่งนู้นนะครับ โอเคแล้วก็เดี๋ยวนะเชิบเชิบ
หัวพี่ <laughs> ไม่หัวโตอ่ะไม่เป็นไรดูหัวโตใช่ไหมล่ะเราเติมอันนี้ไปหัวเราก็จะไม่โต
พี่เก๋บอกอะไรเนี่ยน้องทำอะไรเนี่ย ไม่เห็นขยับเลยตายแล้วปะเนี่ยไม่ใช่ไม่ใช่
ไม่เป็นไร อ้าวอะไรเนี่ย
จบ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  จบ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 
รู้แล้ว
ผมนี่โคตรชอบช่องพี่ kaykai เลยแต่กะปี้
ทำไม อ๋อสามตรงนี้
ผมนี่เป็นแรงบันดาลใจเลยพอดูช่องพี่อะ ไม่ถึงแรงบันดาลใจในดูช่องพี่หรอ อ้าว เลยไม่ไปเลยวะเลยไม่ถูกเลย
อะไรวะเนี่ยอะไรวะเนี่ย
แรงบันดาลใจใจบันดาลแรง หนึ่งทำเป็นบันไดใช่ไหมตรงนี้โอเค
โอ้ยมัน
บันได
งงอ่ะเออ <laughs> งงอ่ะ กะบล็อกผิดเลย
เดี๋ยวนะผมก็งงเหมือนกันว่ะ เอาไปสีดำมา
อ่ะไม่เป็นไรหัวใหญ่
โอเค ไม่มาเปิดข้างเยอะไปบ่วะ เปิดข้างสูงไป1 2 3 3บล็อก เปิดข้างสูงไป
เราจะมา หน้าม้ากันนะคะ
โอเค น่าได้แล้วแหละโอเคเปิดข้างไม่เท่ากันช่างมันไม่ใช่ไม่ใช่เท่ากันดิ แล้วก็วางตรงนี้แล้วก็วาง set edit world edit ชุบ ถ้าเป็นไปจะมาแข่งสร้างกับผมนะครับผมสอนวิธีเล่น Minecraft เลยพี่ นะครับน้องๆก็ผมเนี่ย สร้างมาทั้งหมดที่เคยสร้างมานะผมสร้างมา10 ล้านชุดแล้วพี่10 ล้านตัวละที่สร้างมาเนี่ย โอ้โหพี่ไปของเราก็เท่เลยพี่ไปเขามีปากด้วยนะความจริงอ่ะแต่ไม่รู้ทำปากไงดิเนี่ย <laughs> น่ารัก ปากแดงไหม ฮ่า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 
ขำอ่ะ แล้วตึงขำที่ตัวเองสร้างอ่ะอืม
โอ้โหโคตรเท่เลยพี่ไปของเราเดี๋ยวนะ พี่ไปต้องถึงมาทำอยากทำกอดอกความจริงอะนะไม่ทำละนี่ครับมันทำยากนะครับ เสื้อมันแค่นี้หรอเดี๋ยวทำ
โอเค
เอาเป็นเสื้อคอ
เราจะมาสร้างชะงอยพี่เก๋นะ
กลม ชงอยคืออะไรอะ
<laughs> ชะงอย ชะงอยผมมาข้างๆอ่ะ
อ๋ออารมณ์เหมือนพวกไอ้ยุคนั่นนะ ใช่ปะเหมือนพวกอะไรวะให้ชอบมาจากยังไงพี่ไปของเรา
อะไรอะไรอะไร
เนี่ยถ้าตามมาขอดเลยนะผมถ้ามีเวลามากจริงนะโอ้ทำกางเกงแม่งเลยกางเกงแม่งยากทำมากเลยนะครับผมนะครับเนิร์ดทำไมเนี่ยปะโต
โอ้ยกะว่า
ผมจะเนิร์ดทำไมวะเนี่ย
ชีวิตเปลี่ยนเลย
มาเริ่มทำต่อเลย โอ้แล้วข้างในมันน่าจะเล็กอะ ไม่เป็นไรหรอก เล็กเล็กสั้นขยันซอยไม่ถึงซอยบ้านใช่แล้ว อุ้ยโหขนาด2 คูณ 2บล็อกอย่างเงี้ยขนาดเดิมเลยนะครับความสูงเนี่ย เดี๋ยวนะ1 2 3
จุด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 
โอเคประมาณนี้มันจะได้ไม่ติดหัวนะผมหัวจะได้ไม่ติด โอเคสีดำไปเชิบเดี๋ยวผมปรับสว่างสักครู่นะครับผม แล้วก็ปรับเป็นเช้านะครับ โอเคมา เชิบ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 
เฟซอะไรวะ1591
เอาเป็นบันไดแล้วกันเนาะบันไดมันจะได้แบบว่าถ้าเป็นบันไดลิงอ่ะมันจะได้ประหยัดพื้นที่ในบ้านนะครับผม เพราะผมบ้านเยี่ยมบ้านผมเนี่ยยิ่งแคบแล้วไงให้มันแคบกว่าเดิมไม่ได้นะครับเชิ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 บเว้ยบ้านติดได้หัวติด
เอ้า
เรียบร้อยครับผม เอาเป็นขึ้นทางเดียวเลยเนาะมันจะได้สวยๆนะผมนี่เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ตรงนี้ไม่ได้เพราะตรงนี้มันในนั่นนะครับมันโผล่ไปตรงหัวนะ ตรงนี้ก็ไม่ได้นะครับ โอเคเพราะฉะนั้นก็ไปตรงนี้นะ
โอเค
เชิบ เฮ้ยอะไรโอเคอะไรโอเสร็จแล้วเหรอ
โอ้ย ยัง
อ๋อโน่เสร็จแล้ว ตรงนี้โอเค
ว่ามันแปลกๆอ่ะ
ทำให้มันสวยสิครับ
คือ คือไม่
เชิบเชิบ
มัน เดี๋ยวไปแก้ทีหลังมันนานไง
เชิบ ฮะ
ฮะ
แก้อะไรนะ
แก้ทีหลังมันจะนาน
อ๋อ ไปถึงแก้งานอ้าว
ใช่ก็เลย <laughs>
เออช่างมัน
ไม่
1 2 3
งานยังไม่ติดค้างอะไม่ติดค้างเป็นเด็กดีน่ารักมุ้งมิ้งกระดิ่งแมว
คุยกับใครน่ะ คนดู
คุยคนเดียว
อ๋อคุยต้องมาคุยกับคนดู ว่าถ้าเล่นมุกคุยกับคนดูนี่ฮาเลยฮาแตกว่าน้องนี่ขำจนแบบเข้าห้องน้ำเลย เพราะ ขำจนปวดท้องเหรอไม่ใช่ปวดขี้เนี่ยมึงเล่นมุกอะไรกันเนี่ยปวดขี้มาอะไรเข้าห้องน้ำดีกว่าปวดท้องขี้ ขำต้องขำจนขี้แตกกันเลยนะ อ๋อเปล่าหรอกเพราะเขา
อะไร อ่ะ
กินอะไรมาตอนเช้าเลยกิน
<laughs> มุกไม่หา
ยังจะเล่นอีกเหรอ เออ อุ้มหาพาบ้านพาคนอื่นเครียดเลยนะครับ
มุกไม่หา เครียดจริง
คิด จังวะ เดี๋ยวนะผมต้องวางอันนี้นะครับเชิบก็วาง
เฮ้ยเรา
โคมไฟ
ไว้ทำอะไรผิดเนี่ย
เชิบโอเคได้ละ โอ้เรียบร้อยนะผมเตียงนอนของเรา นอนของพี่ไปเลยไม่ใช่ของเรา
โอ้ดูเขา
นี่ผมสร้างเพื่อพี่เลยนะพี่ไป
เขาไปสร้างข้างในแล้วเรายังสร้างข้างนอกไม่เสร็จเลยไม่เป็นไร
เรานอนแคบๆไปเลยนะพี่ไปเนาะใช่ระดับพวกเราระดับพ่อบ้านใจกล้าแล้วต้องนอนที่แคบ ผู้ชายชอบอะไรรกๆแน่นอนครับนี่ครับบ้านรกๆของเพ่แน่นอนผมได้ทำเพื่อเพ่แล้วนะ จะทำฝั่งของเรา
ทำไมน่ารักจังเลยอ่ะ
โอเค ของพี่เหรอ
ชมตัวเอง
อ๋อนั่นของพี่ ของพี่น่ารักหรือเปล่า คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ยาวเหรอ
อะไร
นี่เสร็จแล้ว
ไม่ ไม่ยอมหรอก
นี่วางไปเตอร์ นี่ ใครขึ้นมาก็เห็นเราเล่นคอมไปเลยนะโคตรเท่
อันนี้ก็จะเป็น
จะทำเครื่องบินด้วย
เราก็จะสร้างผมด้านหลังของพี่
เดี๋ยวผมเปลี่ยนเก้าอี้เดี๋ยว พี่ไปเนี่ยเพื่อพี่นะผมทำแบบ นี่เลย นี่ครับเป็นโซฟาไปเลยพี่แบบว่าโซฟา
เก๋
limited edition ถึงมาพันล้านนะพี่นะ ไป
อืม
ต่อไปผมวางปั๊บปูปีบเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ no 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 stop stop ต่อไปวางพื้นที่ที่เก็บรองเท้าแล้วกันนะมันจะได้เท่หน่อยเนาะ อย่าพี่ไปเล่นอย่าพี่ไปเล่นไมครับอีกอะ
เออ
เท่ เท่โคตรๆ เดี๋ยวนะผมไม่อยากทำอะไรมากกว่าเดี๋ยวแม่งรกนะครับบ้านแม่งรกเกินเดี๋ยว สีดำไปเชิบเก้าอี้ไปเชิบเชิบเชิบ
โอเค ได้แล้วพี่เก๋
ได้แล้วได้เลี้ยว
ได้เลี้ยว
ได้แล้วไป ตรงนี้ผมแล้วก็วางหนังสือขั้นหน่อยแล้วกันเนาะให้เด็กที่แบบแขก ที่มานะครับนั่งดูอ่านหนังสือไปนะผมอ่านไป
แก้มชมพูเลยจ้ะ
ร้อยชั้นแรกก็เป็นเตียงนอนโอเคปกติชั้นสอง
แก้มชมพู
ชั้นสองเป็นอะไรเดียว ฝั่งนู้นเป็นอะไรโอเครู้แล้วชั้นสองเป็นอะไรดี ตรงนี้คืออะไรทุบแล้วกัน
มาเรามาตกแต่งข้างในกัน
ผมรู้แล้วครับชั้นสองเป็นอะไรดีทำเป็นครัวแล้วกันเนาะ1 2 3 4 5 6
อื ม
เป็นครัวครับครัวคุณโดนต่อย
ล็อก คอ
ครัวอะไรเหรอครัวคุณต่อยต่อยต่อย
อะไร
ครัวต่อยกับคุณ
คุณ
ชึบ ชึบอันนี้เป็นครัวเล็กๆนะผมเนี่ยพี่ไปไม่ต้องแบบเราไม่ต้องเอาครัวอะไรบ้างนะพี่เนาะ ทำแบบ เป็นแบบครัวแบบ ผู้ชายเขาอยู่กันอะ
นี่อุ้ยหลายห้องแท้ดีมาก
แล้วก็ นี่ครับโต๊ะอาหารของเรานะเอาเป็นโต๊ะไม้นั่งธรรมดาแล้วกันเนาะไม่อยากโชว์รวยมากครับเดี๋ยวดราม่า โอเค นี่เรียบร้อยนะครับ
มาแบบแนวพี่ไปอีกแล้ว
โต๊ะกินข้าวธรรมดานะครับก็ไม่ต้องดราม่ากันนะเป็นแค่การแสดงนะครับน้องๆน้องๆก็อย่าไปบอกใครนะครับว่า
นั่นนั่นนั่น
รวยครับผม นี่เป็นไงนี่คือไอเดียนะผมนี่ครับไฟมันฟิวชั่นเดี๋ยวลองสังเกตนะครับน้องๆดูไฟมันฟิวชั่นกันเห็นปะเนี่ยโคตรเท่เลยเห็นปะ
เข้ามาตรงนี้เราก็จะวาง
สวยงามจริง
โซฟา
ๆมีห้องคอมแล้วอ๋อข้างบนเป็นอะไรดีวะโอ้ ผมรู้แล้วทำอะไรดีใหญ่ขนาดนี้ นอนครับผม
เฮ้ย
โรงหนังไปเลยดีกว่า
อะไรวะนั่น
ทำโรงหนังไปเลยดีกว่าเห็นว่าใหญ่แล้วครับ
เฮ้ยบ้านเขามีโรงหนังเขาบอกว่าสไตล์คนจนแล้วมาอยู่ดีๆกูโรงหนังมาจากไหนวะนั่น
ฟิวเจอร์ ใครบอกสไตล์คนจนไม่มีใครบอกเนี่ยคนรวยเขาอยู่กันเนี่ยนะ
อะไร
คนรวยเขาอยู่กัน ชึบชึบชึบ ชึบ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  มันได้3บล็อกนะชึบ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  นี่นั่งดู
ว่าย
เฮ้ยไม่ได้ไม่ได้บล็อกเดียวพอนั่งใกล้จอมันไม่ดีนะครับใครที่ดูคอมใกล้จออะไรก็อย่าลืมใส่พวกวงพวกแว่นกันด้วยนะ
เอ้า
นี่แม่งสายตาไม่ดีสายตาบอด
ต้อง ตกแต่งตั้งแต่ตรงนี้เป็นต้นไปนะคะ
นี่ เตือนด้วยผมเองนะเดี๋ยวสายตาบอด มันทำโรงหนังไม่ได้นี่หว่ามันถ้าผมขุดตรงนี้ออกอ่ะมันจะไปทะลุตรงนู้นอ่ะไม่ได้ไม่ได้ไม่ทำละโอ้เลิกคัดออกคัดออก งั้นเดี๋ยวทำเป็นห้องเล็กๆแล้วกันเนาะ ห้องเลี้ยงอะไรเลี้ยงลูก เลี้ยงลูกพี่เก๋พี่ไก่พี่ไก่คือใครวะพี่ไก่
ปึ๊บ
พี่เก๋พี่ไก่
ไป เฮ้ยข้างบนนี้มันทะลุได้นี่หว่า
พี่ไปพี่เก๋ พี่ไก่อ่ะ
เดี๋ยว พี่ไก่พี่เก๋ไก่ครับพี่เก๋ไก่
พี่เก๋ไก่ อยู่มันสูงแล้วเนี่ย
เออยังไงดี ทุบอันนี้ขึ้นดีกว่าเอ้าตรงนี้มันทะลุไม่ได้
ไป อ๋อรู้แล้วทำอะไรดีทำห้องนอนเพิ่มไปเลยแหละ
เอาตรงนี้ เอ้าตรงนี้ทะลุไม่ได้
ผมเลยทำอะไรดีวะท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นผมจะทำห้องนอนเพิ่มนะครับนี่คือการออกแบบชั้นดี อ๋อแล้วห้องหลายสีใหม่เลยห้องนี้โคตรเท่
เน่ตรงนี้เลย
เรียบร้อย เมื่อกี้มันแค่ห้องจอมปลอมห้องแบบว่าห้องนอนกากๆนะครับให้คนกากๆเขาอยู่กันเนี่ยพี่ไปเราจะรวยขึ้นแล้วพี่เราจะรวยเพราะห้องนี้แหละนะครับ
อ้าว
อยู่นะ
สร้างห้องครัวไปแล้ว
อยู่นะ อยู่นะครับเชิบรอบนี้ผมเสร็จช้าเหมือนกันวะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรน่ะ
เชิบ ไม่ถึงทำเสร็จช้า ทำคลิปเสร็จช้าอะไรวะ ช่างมันชึบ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  โอเค
ตรงนี้
ห้องนั่งเล่นธรรมดานะฮะ แล้วก็มีห้องคอมอีกแล้ว
คือเราจะเอา
ห้องคอมเยอะมากเลย
คอไว้ตรงไหนดี งงมาก
นี่ อ๋อรู้แล้ว
อ๋อรู้แล้ว
ห้องล่างอ่ะให้คนอื่นเขาอยู่
เฮ้ยทำไมต้องพูด ทำไมต้องพูดตาม
นะครับ ฮะ พูดตามเลยวะ
เมื่อกี้นี้พูดพร้อมกันเลยอ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วอ๋อ
อ๋อรู้แล้ว
รู้แล้วอ๋อ
เราจะเข้ามาทางนี้นะคะห้องครัว
จะเข้ามาทางนี้นะห้องครัวเหมือนกันนะครับ
เล็กๆไม่เอาไม่เอาอันนี้จะเป็นห้องน้ำดีกว่า
ไม่เอาไม่เอา ห้องน้ำดีกว่า มาเขามีห้องน้ำไหมบ้านผมไม่มีเลยวะผมไม่ต้องใช้ห้องน้ำอะไรสาระ คนบ้านไหนใช้ห้องน้ำไม่มีนะครับ นี่เราเดี๋ยวเราผมไปทำทีวีพี่ไปดูด้วยว่ะพี่ไปอะไรวะเออดูแล้วพี่ไป
ปึ๊บ
เฮ้ยไม่ใช่นี้
ห้องน้ำปึ๊บแล้วก็ตรงนี้
ชึบชึบ ชึบชึบ ชึบเฮ้ยมันเป็นสีน้ำเงินอ่ะ อ๋อแล้วเนี่ยงงหมดละมึน มึน
โอเค เฮ้ยห้องน้ำต้องมีประ
ทีวีสิวะเรียบร้อยกันแล้วนะครับผมกับพี่เก๋กับพี่ไปของเรานั่นเองนะฮะมาดูบ้านพี่ไปก่อนก็ได้มานี่
อย่า
โอ้โหน่ารักตะมุตะมิเลยนะครับเปิดข้างด้วยโอ้มันเอาเป็นผมสไตล์ไมน์คราฟไปเลยแต่ว่าเปิดข้างนะผมเปิดข้างนิดนึงนะฮะ
เฮ้ย เดี๋ยวไป
เท่จะจัดนะครับผมไปดูข้างล่างกันดีกว่า
หนึ่ง อ่ะ
ดูบอกเลยหลายชั้นแน่ๆชั้นแรกนะครับผม
โอ
นี่คือห้องใส่รองเท้านะผมเยอะแยะไปเลยครับผมกะแบบพี่ไปรวยเกินนะครับแบบว่าเอารองเท้ามาใส่อะครับ
้ ไม่เก็บคอลเลกชันไงในแบบทาง
อันนี้ก็เป็นเก้าอี้รับแขกนะครับผมให้คนแขกรอไปก่อนแล้วกันนะมาชั้น2นะครับ
รองเท้า อ่าฮะ
ชั้น2นี่ก็จะเป็นห้องรับแขกอย่างนึงผมเป็นสลับนี่คือคอมคนรับแขกนะผมก็แบบคนที่มาเยี่ยมนะฮะคนคอมแล้วก็อันนี้ก็เป็นคอมแล้วก็เป็นที่นอนของคนที่มาเยี่ยมเหมือนกันนะครับห้องนี้คือห้องรับแขกนะครับ
เจ๊เท่ อ๋อ เปิดโรงแรมปะเนี่ย
ใช่ชั้น3มา อันนี้เป็นห้องครัวเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นครัวเล็กนะผมให้ผู้ชายเขากินอยู่นั่นเองนะไม่ต้องมีอะไรมากสั่งซื้อกินอย่างเดียวนะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะอาหารแค่นี้ไม่มีอะไรมากชั้น4ไป
อืม เออเออ
ชั้น4 ก็จะ
โอ้โหชั้นสี่
นี่ อันนี้ก็จะเป็น
เฮ้ย
ห้องสลับพี่ไปของเรานั่นเองนะครับผมมันไงก็แบบว่าหรูหรานะครับผมเนี่ยครับมีห้องนั่งเล่นแล้วก็มีคอมพิวเตอร์นี่ห้องเราเองนะฮะไปดูชั้น2ไอ้ชั้น5
อืมอ่ะชั้นห้าไป
นี่ครับผมนี่
อืม
เป็นห้องนอนนะผมขอพี่ไปเลยนะครับนอนคนเดียวนะอันนี้โอ้โห
เช็ด ที
มีโทรทัศน์ด้วยตรง่นี้ โทรทัศน์เปิดคลิปมีหน้า creeper นะฮะ
<laughs> โอ้โห
เออนะผมมาชั้น6ครับผมทะลุหลังคาออกมาข้างนอกครับผม นะไปต่อไปไปดูบ้านของปากันดีกว่านะครับดูบ้านพี่เก๋ไก่ของเราไหนไหน
โอเค
โอ้โหพี่เก๋ไก่จมดินนะฮะตัวนี้โอ้โหพี่เก๋ไก่สวัสดีครับ
<laughs> เก๋ๆตรงนี้
ไหนดูดิมันมีแบบผมพี่เก๋ไก่ปะเนี่ยเอ้ยมีผมแบบพี่เก๋ไก่นะผมตรงนี้ครับเป็นจุกเขาเลยนะ
ใช่เป็นหางม้าไง
นั่นเองนะผมนะมีปกติเนาะไปดูข้างในนะ
ใช่ ใช่
ข้างใน
อ่าเข้ามานะเป็นที่แบบ <laughs> ใส่รองเท้า
อ๋อเขามีรูปด้วยนะครับใส่รองเท้าแล้วก็ต่อตรงนี้
นั่ง ใช่ ต่อมาก็จะเป็นพวกแบบเทลทัสแล้วก็เป็นชั้นเก็บของนู่นนี่นั่นเนาะแล้วก็ต่อแล้วก็จะเป็นห้องน้ำตรงนี้นะคะ
โทรทัศน์ โอ้ยตัวอะไรวะเนี่ยนะครับ ห้องน้ำ
อืมสำหรับแขกที่
แม่เดี๋ยวว่างขอยืมใช้ห้องน้ำหน่อยนะห้องน้ำพี่ไม่มี
<laughs>
นะ ชั้น3
ขึ้นมาข้างบนก็จะเป็นห้องนอนนะคะ
ชั้น 2 อ๋อห้องนอนนะครับ
อืม
รูปเยอะว่ะช่วงรอบนี้มีคุกกี้ด้วยนะงำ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 แล้วก็คืน
รูปเยอะ อืมใช่กินกินแบบเวลานอนใช่ไหมดูอะไร
โหเรียบร้อยนะก็ประมาณนี้เนาะสำหรับบ้านโอเคชั้นต่อไปก็ออกมาข้างนอกเหมือนกันเนาะออกมานะครับ
อ่ะ อย่าเอามา
ก็สำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe ด้วยนะผมนะก็ฝากกดไลค์กันด้วยนะผมฝากกดเชียร์ด้วยนะว่าพี่ปายกับพี่เก๋ไก่ใครสวยกันใครชอบใครชอบใครเชียร์อะไรมากกว่ากันใครชอบใครมากกว่ากันนั่นเองนะฮะ อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะผมเจอใหม่คลิปหน้าผมฝากกดไลค์คนละที2ทีเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยนะผมบ๊ายบายครับผม
บายบายเจ้
เย้บายจ้า